ประกันสังคมแถลงภารกิจสำคัญปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตรียมขยายความคุ้มครอง มุ่งพัฒนาเพื่อผู้ประกันตนได้ประโยชน์สูงสุด สำนักงานประกันสังคมนำโดยนายบุญส่งทัพชัยยุทธ เลขาธิการสปส.จัดงานแถลงข่าวสรุปผลงานเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา พร้อมระบุถึงนโยบายในการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญของสปส.ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์และประโยชน์สูงสุดต่อผู้ประกันตน ลูกจ้าง นายจ้าง รวมทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ให้ได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็ว และได้รับการคุ้มครองอย่างครอบคลุมในทุกมิติ เพื่อให้บรรลุเป็นองค์กรแห่งความเชื่อมั่น ด้านการให้บริการประกันสังคมที่ทันสมัย ครอบคลุมและเหมาะสมกับคนทุกช่วงวัย ทุกเพศภาวะ และทุกกลุ่ม อันจะนำไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนของประเทศต่อไป
ก็วันนี้ที่จัดงานขึ้นมาต้องการสร้างการรับรู้ให้พี่น้องผู้ประกันตน ให้พี่น้องประชาชน ให้นายจ้างให้ลูกจ้าง เจ้าของสถานประกอบการผู้ใช้แรงงานทุกท่านได้ทราบว่าสำนักงานประกันสังคมมีภารกิจอะไรบ้าง ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นในช่วงตลอดระยะภาวะวิกฤตที่ระบาดโควิดที่ผ่านมาสำนักงานประกันสังคมได้เข้าไปช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกันตนอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมีหลายมาตรการที่เข้าไปช่วยเหลือเยียวยาดูแลผู้ประกันตนในช่วงภาวะวิกฤตของโควิดนะครับอันที่สองต้องการจะสร้างการรับรู้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานประกันสังคมจะทำอะไรเพื่อผู้ประกันตนบ้าง จะขับเคลื่อนในสี่ด้านนะครับ เรื่องการเข้าถึงการให้บริการทางการแพทย์ได้ง่ายรวดเร็วมากขึ้น จะเข้าถึงการให้บริการภายใน สิบห้า วันนะครับ จะได้รับการเยียวยาและก็ดูแลจากสถานพยาบาลที่ร่วมโครงการกับเรา อันที่สองเราได้ช่วยเหลือเยียวยาหรือทำโครงการใดเพื่อผู้ประกันตนในด้านการตรวจสุขภาพเชิงรุก จะนำสถานพยาบาลไปออดิตไปตรวจสุขภาพผู้ประกันตนถึงสถานประกอบการโดยผู้ประกันตนไม่ต้อง walk in มาที่สถานพยาบาลนะครับ อันที่สี่ก็เรื่องเกี่ยวกับดูแลเรื่องกองทุนเงินทดแทนว่านายจ้างจากเดิมที่ชำระค่าเบี้ยปรับตลอดระยะเวลา สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ยเหลือแค่ สาม ปีนะครับ ท้ายก็คือการรีไฟแนนซ์บ้าน ซึ่งจะมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ประกันตน อยากบอกให้สังคมหรือประชาชนผู้ประกันตนหรือ stakeholder ทั้งหมดได้รับทราบว่าในปี หกหก สำนักงานประกันสังคมมีนโยบายในการขับเคลื่อนสำนักงานประกันสังคมในด้านใดบ้าง ซึ่งกำหนดไว้ ห้า ด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีให้ผู้ประกันตน อันที่สองในเรื่องการพัฒนาองค์กรให้ทันสมัย สามารถให้บริการได้รวดเร็วมากขึ้น อันที่สามในเรื่องการทำงานในเชิงรุก อันที่สี่ในเรื่องการการใช้แนวทางทฤษฎีในการขับเคลื่อนสำนักงานประกันสังคมภายใต้แนวคิดที่ว่า เอส เอ โอ Trust อยากจะเรียนสิ่งเหล่านี้ให้พี่น้องผู้ประกันตน ประชาชนนายจ้างลูกจ้างได้รับทราบครับ นี่คือวัตถุประสงค์ที่จัดงานในวันนี้ครับ